สวัสดีครับพบกับ Dream diy วันนี้เราจะพาเพื่อนมาทำแตรลม แตรลมใช้ปากเป่าอะนะ ใช้หินเจียครับ ขั้นตอนแรกหินเจียเปิด เปิดปากเพื่อที่จะเราจะเอาฝา ของขวดออกครับ ขวดที่เราใช้ก็จะเป็นกระป๋องกาแฟแล้วก็ขวดนม ใช้ครีมหนีบครับฝาออก หลังจากนั้นใช้หินเจียลบคม เราจะเจียออกทั้งสองฝั่งฮะ อันนี้เป็นเอากระดาษทราย มาลูบนะครับ เพื่อที่จะลบคม อีกฝั่งหนึ่งเราก็เอาหินเจียเจียออกเหมือนกันครับ ให้มันเป็นรูทั้งสองฝั่งเลย หลังจากที่เจียเสร็จครับ ก็เอากระดาษทรายมาลบคมให้มันเรียบร้อย ป้องกัน คมเวลาเราเอาไปใช้งานเวลาเราไปเป่าครับ นำขวดนมมา แล้วขวดนมของเราก็จะทำการตัดครับ ตัดท้ายออกเพื่อให้มันโล่งครับ เพื่อให้มันเกิดรู หลังจากนั้นนำกระป๋องกาแฟครับ มาเจาะ เจาะรูนะครับ รูเท่ากับน็อตตะปูสี่ แล้วนำกระป๋องกาแฟแล้วก็ขวดนมมาล้างทำความสะอาดให้มันสะอาดครับ เราต้องล้างนะ เพราะเราต้องใช้ปากเป่าครับ ต่อไปก็ทำการประกอบครับ ดันขวดนมเข้าไปที่กระป๋องกาแฟ หลังจากนั้น นำเทปพันเกลียวครับ แต่ไม่ใช่เทปพันเกลียว เป็นเทป เทปอะไรก็ได้ เทปใส หรือเทปดำก็ได้ ผมใช้เทปดำครับ ตอนนี้เราก็จะนำลูกโป่งมาใส่ ทำให้มันตึงครับ ลูกโป่ง แล้วก็ใช้รัดด้วยหนังยาง เป็นหนังยางทั่วไปนี่แหละ หนังยางรัดของ หนังยางรัดถุงแกง รัดให้มันแน่น ไอตัวลูกโป่งครับ มันจะไปดัน ดันขวดนม ให้มันไปติดกับขอบของกระป๋องกาแฟพอดี ฝั่งนี้เราก็ใช้เทปครับ เทปปิดไว้ ไอตัวลูกโป่งเนี่ย เราต้องคือเอาชั้นเดียวก็พอนะ ไม่ต้องเอาหลายชั้นนะครับ ถ้าเอาหลายชั้นต้องใช้แรงเป่าเยอะเลย ถ้าใครแรงไม่ถึงเนี่ย โอ้เป่าไม่ดังนะครับ ต้องเอาชั้นเดียวก็พอ เนี่ย แล้วก็ลองเป่าดูครับ
หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นรูปลักษณ์หน้าตาของมัน ผ้าเทป เนี่ยเทปดำนะครับ ใช้เทปขาวหรือเทปดำหรือเทปใสก็ได้ แล้วแต่ท่านสะดวกเลยครับ ก็ปิดไว้เพื่อไม่ให้ลมมันออกครับ อันนี้ก็ใช้ยางรัด เป็นยาง รัด ถุงทั่วไปนะครับ เอามารัด ลมมันเข้าทางนี้นะครับ แล้วมันก็จะดันออกฝั่ง ลูกโป่งของเรานะครับ พอดันออกมาปุ๊บ มันก็โผล่ออกมารูนี่ นะ โผล่ออกมารูนี่ แล้วมันก็จะเกิดเสียงดังครับ อันนี้เป็นแตรลม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ความแรงของเสียง ก็ใช้ตามปอดของเราเลยนะครับ ใครปอดใหญ่ก็ใครปอดดีๆหน่อยก็จะเสียงดังครับ เดี๋ยวผมจะเป่าให้ดูครับ เป็นไงครับ เสียงโคตรดังครับ ดังชิบหายเลย มัน มัน มันแล้วแต่นะว่าใครปอดใหญ่นะครับ ใครปอดใหญ่แรงดีๆ ลมดีๆ เสียงมันก็จะดังปึ้งปังปึ้งปังเลยนะ แต่ถ้าหากใครเป่าแล้วไม่มีแรงเนี่ย เป่าไม่ได้นะครับ ใครไม่มีแรงปอดไม่ดีเนี่ยเป่าไม่ได้ อันนี้เป็นเครื่องมือฝึกปอดกันเลยทีเดียวนะครับ นะ สามารถฝึกปอดได้เพื่อให้ปอดแข็งแรงนะครับ ต้องมาเป่า เป่าอันเนี้ยเพื่อที่จะขยายปอดนะครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเป่าฟังเสียงให้ดูอีกทีนึงนะครับ เสียงดังก้องเลยครับ นู่นวัว วัวอยู่นั่นก็หันมานะครับนั่น วัวอยู่ไกลๆก็หันมา <laughs> ยืนดูเลยครับวัว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอีกนะครับ อีกทีนึงนะครับ ทำไปเล่นได้นะ อันนี้เป็นเอาไปเชียร์ก็ได้นะ เอาไปทำเป็นแบบ อ่า เสียงเชียร์นะ